เปล่าโอ้ใส่บูทด้วย <laughs> โอ้ยถ่วง
แบตเลยเต็ม
ออกออก
ผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศในประเภท30ใบพายครับดูที่ว่าพี่น้องยโสธรครับต้องเชียร์เรือล่องน้ำน้ำเงินครับเพราะว่าเรือเยาวชนยโสธรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกระโดนแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชครับดูที่ว่าหงฟ้าเที่ยวนี้พายกับเรือเจ้าภาพปีกจะหักหรือไม่ปีกจะหักหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเยาวชนยโสธรเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะพายหนีได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชตะกุยตะกายไล่กอดคอเรือเจ้าภาพแล้ว
เอาละครับถ้าดูตอนนี้ด้วยสายตาผมยังว่าสูสีกันอยู่ผมยังว่าสูสีกันอยู่พอดูแล้วใครไม่รู้ใครใครไม่รู้นำแล้วใครตามไม่แน่ใจพอตอนนี้ถ้าดูแล้วสูสีจริงๆเอาละครับถ้าพ้นรุ่นที่หนึ่งมาถ้าพ้นรุ่นที่หนึ่งมาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครนำใครตามแต่ตอนนี้หันไปมองเยาวชนเยาวชนเยาวชนตีนำกันมานิดหน่อยประมาณครึ่งคนประมาณครึ่งคนเยาวชนตีนำแต่หงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชไม่ยอมแล้วหงฟ้ามหาราชไม่ยอมแล้วไล่กดมาแล้วจ้า
หงฟ้ามหาราชล่องน้ำแดงไล่กดบี้ขยี้เข้ามาแล้วเยาวชนยโสธรล่องน้ำน้ำเงินเอาจะโยกหนีหนีออกหรือบอกเยาวชนยโสธรจะหนีออกหรือบอกหงฟ้ามหาราชให้คำตอบอัดเข้ามาเต็มที่แล้วล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินมาเต็มที่แล้วหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชเยาวชนยโสธรหนีออกหรือ
หนีออกไม่ออกกอดคอเสมอกันแล้วเว้ยต่างคนต่างจำต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปดูที่ว่าเยาวชนเยาวชนหงฟ้าเยาวชนหงฟ้า
เยาวชน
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 หงฟ้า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 
เยาวชน
หงฟ้าหงฟ้า
เยาวชน
หงฟ้า
แล้ว
โอ้ย
เข้า เส้น